ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่ากีตาร์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีลูกบิดที่ต่างกันใช่ไหมครับ ตัวนี้อาจจะเป็นทรงนี้ ตัวนั้นอาจจะเป็นทรงนั้นนะครับ พอดีผมจะมาเปลี่ยนลูกบิดกีตาร์พอดีนะครับ ก็เลย จะลองทำคลิปดูนะครับ ผมมีความสงสัยว่าลูกบิดที่ไม่ใช่ทรงเดิมที่มากับกีตาร์ของเราเนี่ย เราจะสามารถเอา ทรงอื่นๆมาใส่ได้ไหมนะครับ โดยรวมลักษณะลูกบิดมันก็จะ มีลักษณะการทำงานที่ คล้ายคลึงกันนะก็คือเพื่อตั้งสายกีตาร์หรือเขาเรียกว่า tuner นั่นแหละครับผม แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า ลูกบิดกีตาร์ของผมเนี่ย นะครับ มันเป็นกีตาร์ตัวเก่าที่แม่ซื้อให้นะ ก็เลย เนี่ย ดูความเป็นสนิมของน้องดิ เป็นสนิมนะครับ แล้วก็โอน็อตขาดไปตัวหนึ่งด้วย นะครับ ก็เลยจะมาเปลี่ยนลูกบิดนะ ก็มาลองดูฮะ ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า แต่สั่งลูกบิดมาแล้วนะครับ มาดูพร้อมกันเลย อ่า นี่นะที่ผมสั่งมาเป็นทรงนี้ Rizzo Guitar Machine Head นี่ เรามาลองดูลูกบิดของเรากันหน่อยนะฮะ นี่ นี่นี่ฮะลูกบิดเราจะเป็นทรงนี้ นะครับ ก็จะต่างกันอย่างชัดเจนผมเลือกใช้ สีดำนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะไม่เหมือนกันตรงไหนนะฮะโอเคตอนนี้ผมก็แบ่งฝั่งลูกบิดแล้วนะฮะก็จะสังเกตนะ ลูกบิดเดิมเนี่ยมันจะมีรูอยู่ สองรูใช่ไหมฮะรูน็อตอยู่สองรู ก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ฮะ แต่ว่า ของใหม่ที่ผมอยากมาคืออยากได้นะไม่รู้จะใส่ด้วยกันได้หรือเปล่าแต่ว่า ดูแลวถ้าใส่ไปแบบนี้รูนี้ ก็จะไปอยู่ตรงนี้พอดีฮะ โอเคอันนี้จากการสันนิษฐานก็น่าจะโอเคแหละแต่ไม่รู้ว่ารูจะตรงไหมอะไรจะตรงไหมหรือเปล่าสำหรับคนที่แบบ ไม่เคยเปลี่ยนก็อาจจะกังวลนิดนึง ก็เดี๋ยวมาลองดูฮะว่า จะทำได้ไหม ไปเดี๋ยวถอดสักตัวก่อนเห็นไหม ตัวเนี้ย ก็เป็นปัญหาน็อตหักคาด้วย ผมไม่รู้ว่าจะเอาออกยังไงเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวมาลองดู โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่รื้อส่วนประกอบออกมาแล้วนะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ อ่า สังเกตเห็นไหมครับว่ารูน็อตเนี่ยมันใหญ่ไปรูนึง เพราะว่า น็อตมันหักคาฮะ ผมเลยต้อง เอาเหล็กเชื่อมแล้วก็หมุนออก คือเชื่อมไฟฟ้านะครับ เชื่อมเหล็กอะ ทำให้รูมันโบจากการไฟไหม้ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเอาไม้ใส่กาวตาช้างหยอดกาวร้องหยอดก็ไม่มีปัญหาอะไร อ่า มาดูลูกบิดกันหน่อยครับ มาดูลูกบิดกันหน่อย นี่ส่วนประกอบนะ อ่า ส่วนประกอบลูกบิดนะครับ อ่า มา แกะปุ๊บ ลองแล้วรู้เลยครับว่า จะใส่ได้ไหมนะครับ อ่ะ ลองใส่เลย <laughs> ใส่ไม่ได้ครับผม อ่ะ แต่ต้องบอกว่ารูน็อตตรงนะ รูน็อตที่เราเล็งไว้อะคือตรงนะครับ รูน็อตตรงเลย รูน็อตตรงนี้สามารถใส่ได้เลยครับผม นะครับ แล้วมันมีความแตกต่างยังไงมันถึงใส่ไม่ได้อะ หนึ่งครับผม ดูนะ ตรงนี้นะครับ ของลูกบิดตัวใหม่ อ่ะ ให้ชื่อลูกบิดกันก่อน อันนี้ประเทศไทยเขาจะเรียกว่าแบบฝาครอบ แล้วก็นี่ฮะ คือฝาครอบ ตัวนี้เรียกว่าเหล็กตันนะครับ อ่ะ คือตัวเหล็กตันเนี่ย ส่วนที่จะต้องเข้าไปในรูเนี่ยฮะ รูของอันนี้นะ ซึ่งของเดิมมันใช้ตัวฝาครอบนะ มาลองวัดขนาดนะ อยู่ที่ เก้าจุดห้าสอง นะ อ่า ประมาณ เก้าจุดห้า แต่ตัวนี้ครับ ส่วนที่ ใส่ไปในไม้คือตัวนี้ครับ อยู่ที่ แปดจุดศูนย์แปด อ่ะ แปดจุดหนึ่ง อ่ะ ทำไมถึงเป็นตัวนี้นะฮะ อ่ะ เรามาพลิกดูนิดนึงแล้วกัน เห็นไหมครับ มันทำหน้าที่เหมือนแหวนนะตัวเนี้ย แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้สอดขึ้นมา สอดตัวอื่นแล้วกันนะ ปึ๊บ มันจะทำให้ไม่โยกครับ มันทำให้ไม่โยก พอเราขันน็อตปุ๊บมันจะไม่โยกเลยนะครับ มันจะแบบโยกก็โยกได้เล็กน้อยอะนะครับ เหมือนกัน อ่ะ อาจจะต่างหน่อย ตัวนี้ครับ ต้องสอดเข้าไปด้านใน โอเค ซึ่งตัวนี้มันสอดได้นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ ตัวนี้ที่ทำหน้าที่เหมือนแหวนเนี่ย มันต้องใส่เข้าไปใน ในแกนครับ แล้วก็หมุน ซึ่งแน่นอนนะ ถ้ามันใส่เข้าไปด้านใน เกลียวตัวนี้ก็ต้องเล็กกว่าแกนตัวนี้แน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นแกนตัวนี้ที่อยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ กับขนาดรูวัดจากแหวนตัวนี้อยู่ที่ แปด แสดงว่าผมต้องขยายรูนั่นเองครับผม ซึ่งเราได้คำตอบแล้วนะครับว่า ถ้าอยากเปลี่ยนลูกบิดนะครับ จากแบบฝาครอบนะ แบบของผมนะ มาใส่แบบเหล็กตัน สามารถใส่ได้เลยไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ต้องขยายรูนะ ไม่สามารถใส่ได้เลยครับผม แล้วแถมแถมนะครับ ถ้าเราใส่แบบเหล็กตันมาก่อนล่ะ เราจะใส่แบบฝาครอบได้ไหม เอ่อ มันจะหลวมครับ มันจะหลวม ถ้าฝาครอบแบบนี้นะ แบบทั่วไปนะ แต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกวันเนี่ย น่าจะมีแบบฝาครอบที่ ที่ขนาดเท่านี้ เพราะทุกวันนี้อะไหล่กีตาร์มัน มันเอาจากเข้ามาจากประเทศนอกจากอะไรเยอะครับ มันทำให้เราเลือกสรรได้ง่าย ซึ่งผมเชื่อเลยว่าถ้าเดิมกีตาร์ของคุณน่ะใส่ตัวนี้มานะ เป็นขนาดที่แบบ เก้าจุดห้า ตัวแกนนี่นะ ผมว่าทุกวันนี้ตัวฝาครอบอะ ตัวแหวนฝาครอบตัวนี้ต้องมีขนาดที่ เก้าจุดห้า แน่นอนครับ ยังไงก็มี แต่ซึ่งผมไม่ได้ศึกษาผมก็เพิ่งเคยทำ เพราะฉะนั้นแก้ปัญหากันไปครับผม ต่อไปผมจะทำยังไง ผมก็คงจะต้องคว้านรูนะครับ คว้านรูแล้วก็ต้องวัดขนาดให้มันตรงกับรูอันนี้นะครับ รูตัวนี้ นี่ รู รูด้านในนะ ที่เราจะต้องหมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ เนี่ย ตัวน็อตพวกนี้เข้าไป ซึ่งมีน็อตใหม่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แกนด้านในนะครับ ซึ่งผมก็ต้องเจาะแล้วก็ต้องเผื่อระยะแกนด้านในให้มันเข้ากันได้ โอเคฮะ ก็หลังจากที่เจาะลูกบิดเอย เจาะอะไรเลย คือเจาะไม้เอยอะไรเอย ผมต้องเจาะไม้ใหม่นะครับ ผมเจาะไม้ใหม่เลย แล้วก็มีแก้ไขบ้างนิดหน่อยฮะ คือตรงนี้เนี่ยครับ เพื่อนๆ ที่มันโดนไฟจากการเชื่อมอะนะครับ ผมก็ต้องรูมันหลวม หลวมทำไงฮะ ก็ง่ายๆฮะ เอา เอาไม้จิ้มฟันครับ หักใส่เข้าไปกาวร้อนหรือกาวตาช้างหยอดแล้วก็ไขน็อตเข้าไปก็แน่นเหมือนเดิมครับ แต่ให้ดูระยะมันนะ มันจะดูแบบเบี้ยวๆปะ เออ มันดูเบี้ยวๆแปลกๆอะครับผม ก็คือ เหมือน สามรูเนี้ย ผม ผมทำครั้งแรก ผมก็เลยเจาะ รูทั้งตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันกว้างเลย แต่พอดูจริงๆฮะ แกนมันที่เข้าไปประมาณสักแบบแค่นี้เอง ผมก็เลยเจาะไม้แค่นี้ฮะ แล้วที่เหลือก็เอาคงความกว้างเท่าเดิมไว้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไร นี่ ดูนะ <laughs> เพราะว่ามันใส่แค่แกนครับผม แล้ว แล้วก็ไอ ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยสามารถจะใส่กับรูขนาดเดิมได้ ซึ่งตอนแรกผมไม่ได้ลอง ผมมาเจาะ โอ้โห เสียดายเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ มัน มันอยู่แหละ ก็สังเกตนะว่า มันจะมีความเบี้ยวนิดนึงก็คือ อันนี้มันจะดูตรงนะ ดูสวย ดูฮะ ดูสวย แต่อันเนี้ยมันดูแบบว่า อันนี้มันจะหักลงมาฝั่งนี้นิดหน่อย เออ มันจะไม่เท่ากัน แต่ไม่เป็นไรครับผม มันเป็นกีตาร์เก่า แล้วก็เป็นกีตาร์ใช้งานเอง ถือว่าได้ลองนะ เออ ถือว่าได้ลอง มาดูฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่ารูฝั่งนี้ดูดิ อันนี้รูโคตรใหญ่อ่ะ อันนี้รูโคตรใหญ่ อันนี้รูเล็กนิดเดียว กลมใช่ อันนี้คือรูที่ไม่ได้เจาะครับ แต่นี่คือเจาะหน้าหลัง อันนี้ใหญ่สุดเลย <laughs> ใหญ่แบบใหญ่ทุเรศนะฮะ ทีนี้ทำยังไง เราก็ เนี่ยเอาตัวนี้ใส่กับแหวน แล้วก็สวมลงไป แบบนี้ในทุกๆตัว เอาแหวนใส่ก่อนก็ได้นะ ฟืบ ก็เป็นเบสิกครับผมสำหรับคนที่ ไม่เคยทำนะ คือ ลองวัดขนาดรูก่อนครับผมบอกเลย คือถือว่าเออมาดูจากผมก็คือว่าเอ้ยไอ้นี่มันลองให้ดูแล้วว่าการเจาะรูหน้าหลังมันทำให้ ทำให้ไม้มันทำให้ไม้มันเสียไปเลยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใน ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ นั่นแหละ อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ทีนี้ก็หมุนเข้าไปฮะ ตัว เขาเรียกอะไร ตัวแหวนข้างล่างก็จะทำหน้าที่รองเวลาที่เราหมุนตัวนี้เข้า นี่ อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากรูที่มันใหญ่ก่อนเลย ก็จัดระเบียบแหวนด้วยนะครับ จัดระเบียบแหวนข้างล่างด้วย ก็คือพอเราหมุนเข้าไปปุ๊บ เอาแค่เอาแค่แน่นนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบบ ให้มันแน่นมาก เดี๋ยวมันจะแกร็บแล้วไม้จะแตกนะ จะไม่มีกีตาร์เล่นเอานะ ถึงเป็นกีตาร์เก่าก็เออ มีไว้เล่นดีกว่านะ อ่ะ นี่แบบนี้ฮะ แบบนี้ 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 สำหรับใครที่ไม่เคยเปลี่ยนนะ คนที่เคยเปลี่ยนก็แบบว่าเออดูเป็นความสนุกไปนะครับ ใครที่ไม่เคยเปลี่ยนก็ทำตามคลิปผมได้เลย นะครับ ระวังอย่างเดียวคือเรื่องเจาะไม้แค่นั้นเองอะ เวลาหมุนก็เอาแค่แบบ ตึงมือ โอเคก็มาดูนะฮะ อีกจุดหนึ่งตรงนี้นะครับ มันจะมีเกลียวเนาะ เนี่ยมันจะมีเกลียวให้เรา ใช้ ไขควงหมุนเข้าไปได้ก็คือ ถ้าจะถอดตัวนี้ก็หมุนตรงนี้ออก คือมันจะตึงหรือมันจะหย่อนก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนะครับ ปลายของลูกบิดเนี่ย แล้วก็ หมุนมันให้แน่นๆเท่าๆกันนิดนึงนะครับ อ่ะทีนี้มาดูของผมบ้างไอ้ตรงไหนที่รูมันไม่หลวมอ่ะ มันก็จะไม่สั่นนะ เช่นอันเนี้ย เห็นไหมฮะ จะไม่มีเสียงเลย ข้างล่างจะหลวมหน่อย เนี่ยจะเป็นเสียงเงี้ย <laughs> เพราะว่าผมเจาะรูใหญ่เกินไปครับ แถวบนคือแถวที่ไม่รู้นะ เนี่ยเห็นไหมรูป อันนี้ก็แบบ น้อยสั่นน้อย แต่อันนี้ไม่สั่นเลย อันนี้ก็สั่นน้อยครับ เพราะว่า ไม่รู้มันมันเจาะไม่เหมือนกัน อย่างว่าฮะมันไม่มีเครื่อง แต่ว่าคอนแคนอย่างนี้พอสายดึงมันก็ตึงนะ พอสายดึงมันก็ตึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนใส่สายเสร็จจะเป็นยังไง ก็มาดูฮะ นี่คือสภาพที่เราเปลี่ยนสายกีตาร์เสร็จ เอ้ยไม่ใช่ที่เราเปลี่ยนลูกบิดเสร็จแล้วนะนี่ผมใส่สายเก่าอยู่นะ สายขึ้นสนิมเต็มเลยไม่ได้ซื้อนู่นสายใหม่อยู่นู่นเลยยังไม่ได้ใส่ ดูฮะ นี่ไง เห็นไหมโอ้โหกีตาร์ตัวเก่าของเรา ลูกบิด พังไปแล้วก็ใส่ใหม่ได้ครับ ดี ไอ วาย ใส่ไปเองเลย ไม่ต้องคิดมาก อ่าโอเคครับประมาณนี้เนาะก็สรุปครับผม ลูกบิดคนละแบบใส่ด้วยกันได้ไหมครับก็คือ ได้แต่ต้องขยายรูเพิ่มหรือต้องแปลง อะไรบางอย่างนะครับ ถ้าไม่แปลงอะไรเลยก็ใส่ไม่ได้นะครับ ยกเว้นนะ ยกเว้น สมัยนี้เขาอาจจะทำลูกบิดที่ออกแบบมากับ กีตาร์คนละแบบแล้วก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะ ก็ประมาณนี้ด้วยกันครับ ก็ถือเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอชมกันครับ ไป บ๊ายบาย